มันมีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักล้านก็มี หลายสิบล้านก็มี นะครับมันอย่างที่ผมบอกก็คือมันขึ้นอยู่กับความพอใจของทั้งสองฝ่าย นะครับความหายากมาก่อน นะครับอันที่สองความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย บางคน ชอบ นะครับ แต่อีกคนนึงไม่ขาย นะครับจนกว่าจะราคาจะพึงพอใจ แบบนี้ครับเพราะนั้นพี่ถึงบอกว่าการเล่นต้นไม้เนี่ยมันไม่มีราคามาตรฐาน มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจบางทีเขาเอามาเสนอขายแต่ไม่มีตังค์ซื้อทำไง มันก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยมันต้องสะดวกทั้งสองฝ่าย นะครับฝั่งหนึ่ง อยากขายอีกฝั่งหนึ่งก็มีราคาเสนอมาที่มัน พึงพอใจที่มันเหมาะสมกับความหายากของต้นไม้แต่ละชนิดแบบนี้มันก็จะตกลงกันได้และทำให้สมประโยชน์กันทั้งคู่ คือเริ่มต้นจากน้องสาวก่อนน้องสาวเลี้ยง แล้วก็แบบ เฮ้ยมัน เลี้ยงอะไรอ่ะคือเราก็เข้าใจเป็นตะบองเพชรธรรมดานี่แหละ
ก็คุยกันว่าเฮ้ยพี่เจมส์โอ้อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยคืออยากลองเลี้ยงต้นไม้จังอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาลองเลี้ยงกันด้วยความที่แบบ สีสันของเขาสวยด้วยตัวของเขาเองแล้วก็เป็นไม้ที่โอ้ไม่ต้องแบบดูแลเขาเยอะเลย ไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องอะไรคือให้แดดให้น้ำพอเหมาะเขาก็อยู่ได้ เราก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเราจะลองเลี้ยงเขา
นำทางด้วยความรักก่อน รักแล้วก็ศึกษามันนะครับแล้วค่อยศึกษาแล้วค่อยสะสมแล้วค่อยทำเป็นธุรกิจ เพราะถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอาเรื่องผลประโยชน์มานำหน้าเนี่ย พอมันไม่ได้ผลประโยชน์แล้วเนี่ยมันก็จะพังใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเริ่มมาจากความรัก ต่อให้มันไม่ได้ตังค์มันไม่ได้ผลประโยชน์ก็ยังรักอยู่งั้นแหละนะครับเพราะนั้นอยากให้เริ่มต้นจากความรักก่อนแล้วค่อยมาศึกษาแล้วก็ค่อยสะสมนะครับแล้วก็ค่อยขยับมาเป็นเรื่องของการธุรกิจเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราศึกษาแล้วก็สะสมรู้มีความรู้มีภูมิแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ไม่เหน็ดเหนื่อยหรือว่าไม่ท้อกับการที่จะเลี้ยงนะครับแล้วที่สำคัญคือต้นพวกนี้เลี้ยงง่าย นะครับไม่จำเป็นจะต้องมาใส่ใจดูแลอะไรให้มากมายเลยคือมีพื้นที่ให้เขาอยู่ เขาก็อยู่ได้แล้วนะครับเพียงแต่เราใส่ใจเขาหน่อย คุยกับเขาหน่อยนะครับอย่างแถวๆนี้ก็จะเปิดตอนกลางวันก็จะเปิดเพลงให้ฟังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เปิดพัดลมให้ดูแลเหมือนลูกอ่ะเพียงแต่ว่า ลูกคนนี้ถ้าดูแลเขาดีแล้วเนี่ยเขาสามารถ ออกลูกออกหลานแตกลูกแตกหลานแล้วมาเป็น ผลผลิตที่สามารถเลี้ยงดูเราได้นะครับ
อย่างบางต้นน่ะเขาเกิดขึ้นได้ยากด้วยสีของเขาด้วยการหวงสายพันธุ์ด้วยการเปลี่ยนสภาพที่แบบจากภูน้อยๆกลายเป็นภูเยอะขึ้น มันก็แบบเราก็อยากเก็บไว้ดูเขาตอนโตก่อนอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบโตขึ้นเขาจะเป็นยังไงแล้วเก็บมาเป็นแม่พันธุ์ของเรามันก็จะได้แบบความหลากหลายขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่ามะม่วงสายพันธุ์เขียวเสวยนั่นคือเขียวเสวยออกมายังไงก็เป็นเขียวเสวยแต่ถ้าเกิดเป็นยิมโนเนี่ยสมมุติว่าเราได้เดดีมมา เราได้ PDM มาเราผสมเขาออกมาเป็นเมล็ด นั่นคือลูกในสายพันธุ์ของเรามันก็คือไม่มีนิยาม
ก็ผสมข้ามกันไปข้ามกันมาอยู่ที่ว่า
ไม่มีสิ้นสุด ใช่ค่ะไม่มีสิ้นสุดเลย
ใครจะมีตัวไหนแล้วก็แบบจับแมทผสมกันได้
ใช่ ความสมมาตรของแต่ละภูความสวยของแต่ละต้นมันแบบ มันไม่มีนิยามตายตัวมันไม่มีอะไรบอกได้ว่า ต้นเนี้ย คือจะออกมาสวยและมีค่าแค่ไหนมันอยู่ที่ฝีมือเราในการผสมหมดเลย เพราะฉะนั้นคือมันแบบโอ้ว่ามันยังไปได้อีกหลากหลายมากอะค่ะ
คือมันอยู่ที่ความรักของเราล้วนๆเลย
ใช่ ใช่ความรักความอยากจะเป็นว่าอยากจะได้สีชมพูจากต้นนี้อยากได้ลายจากต้นนี้ เราก็มาผสมกับต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้แต่ก็
ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่โอ้ได้ลุ้นทุกวันค่ะนี่คือสิ่งที่แบบโอ้ว่าโอ้มีความสุขกับมันได้ทุกวันเลยเพราะว่าเขามาในรูปแบบที่แบบหลากหลายกับโอ้ได้ทุกวันเลยเขาเกิดขึ้นจากความรักของโอ้เรียกง่ายๆ ใช่เกิดขึ้นจากความสวยงามของตัวเขาด้วยอยู่แล้วแล้วมาแบบความรักของเราที่เราอยากผสมเขาอีกมันก็เลยแบบ ออกมาได้ในหลายรูปแบบ
คือหลาย
อย่าไปมองว่าเป็นมูลค่าเลยเนาะมองที่ว่าเป็นความแปลก
ที่แบบรักที่สุด
ดีกว่า
หวงที่สุด
มันจะมีลักษณะของการขดครับจะเป็นลักษณะแบบนี้
อ่าฮะ
แบบนี้นะครับ มันจะมีการข
อันนู้น
ดกัน ขดกันขมวดกัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราเห็นเป็นต้นเด่นอย่างนี้ต้นเดี่ยวใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเจอในลักษณะแบบนี้มันจะขดกัน ชื่อของมันคืออะไรมณีนาคา
อ๋อ
นะครับโดยส่วนตัวก็คือชอบ เรื่องของพญานาคอยู่แล้วอย่างเงี้ยพอ มันมีการ ขมวด กันแล้วก็มีการ มีหลังตะปุ่มตะป่ำแล้วก็ที่สำคัญคือหนามมีน้อย แบบนี้พี่ก็จะชอบนอกจากจะ เขาจะขมวดกันเป็นคล้ายๆกับเป็นพญานาคขดแล้วเนี่ย มันมีสีแซมเห็นไหมมันมีสีแซม
อืม
ซึ่งตัวสีแซมนี่แหละที่เป็นความเด่นของไม้พันธุ์นี้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับซึ่งโดย หลักการธรรมดาก็คือมันเกิดจากการกลายพันธุ์หรือการผสมพันธุ์นี่แหละ
ห้องแลบไหมเราต้อง
ไม่ต้องเลย
มีโรงเรือนที่มันแบบเป็นแบบชีวภาพเป็นปลอดเชื้ออะไรอย่างนั้นไหม
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ โอ้อะเป็นคนแพ้ทุกอย่างหมดเลยนะคะคือแพ้ดินแพ้ฝุ่นแพ้อะไรเงี้ย แล้วก็คือออกจากบ้านค่อนข้างยากมากและมีพื้นที่บ้านที่แบบจำกัด เพราะว่าโอ้อยู่ในบ้านเดี่ยวที่แบบเป็นสไตล์แบบค่อนข้างแคบพื้นที่น้อยอะค่ะ เขาก็อยู่กับโอ้ได้โอ้สามารถแบบเรียกว่าควบคุมแสงแดดความชื้นให้เขาคือเขาอยู่ง่ายแล้วก็ น้ำเขาก็ต้องการน้อยอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งในกรณีที่แบบว่าเขาอยู่ได้ตัวของเขาได้แล้วนะคะแต่ช่วงที่เพาะเขาเนี่ยมันก็อาจจะต้องให้น้ำเขาแบบเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาอยู่ได้แค่แบบพื้นที่เล็ก
ถ้าเป็นลูกก็ไม่งอแงเลยเลี้ยงง่ายโต
ๆใช่ ใช่ใช่ค่ะคือหาลูกที่จะแบบ งองแงอยู่เองไม่ได้คือน้อยมากส่วนใหญ่คือเขาจะอยู่ได้ตัวเขาแค่เราเข้าใจเขาว่าแบบเขาชอบแบบไหนช่วงอายุเขาเป็นแบบไหนแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ดูแลเขาได้หมดเลย
พี่โอทำมานานยัง
โอ้อยู่ตรงนี้มา6-7 ปีปีนี้ค่ะ
7 ปี
<laughs> 7 ปีปีนี้
คือวันนี้คือ
เพิ่งเรียกง่ายๆว่าเพิ่งเริ่มเล่นเขาเลยแหละเริ่มเลี้ยงเขาเลยยังมีพี่ๆอีกหลายๆคนที่เขาแบบ30
ค่ะ
40 5 60 ปีคุณป้าอะไรเงี้ยเขาอยู่มานานกว่าโอเยอะมากค่ะโอ้นี่คือเป็นแบบจุกจ้อยมากคือแบบเล็กๆอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นจะบอกว่ากลุ่มคนท ที่เขารักตรงเนี้ยเขารักแล้วเขาก็รักไปตลอด
เยอะมาก ใช่ค่ะพี่ๆเขารวมกลุ่มกันได้สำหรับกลุ่มชมรม CACTUS เนี่ยนะคะเป็นแสนคน ซึ่งโอบอกได้เลยว่าทุกคนที่เข้ามาคือไม่ได้เข้ามาเพื่อแบบธุรกิจหรืออะไรนะคะทุกคนเข้ามาเพราะว่ารักพื้นที่น้อยอยากปลูกรักอยากจะปลูกอะไรเงี้ยจนบางคนเนี่ยสามารถพัฒนามาเป็นแบบ อาชีพเลี้ยงได้เลยอะ แบบ อย่างโอเนี่ยโอไม่มีอาชีพเลยแต่โอแบบใช้พวกเขากลับมาเลี้ยงโอณวันนี้ได้เลยอะค่ะคือเขาดูแลโอได้เลยนอกจากเสียว่าบางต้นที่โอจะห่วงเขาเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ปล่อยเท่านั้นเองค่ะ
พี่โอคะ ถ้า
เดี๋ยวโอจะให้เพจน้องๆไว้ค่ะก็จะมีน้องผู้ชายที่แบบคอยให้คำปรึกษาด้านนี้คือ น้องรักเท่าๆกับที่โอรักเลยเพราะว่าทุกอย่างทุกคนน่ะคือเริ่มต้นมาพร้อมโอหมดเลยเพราะนั้นก็จะรู้ไปด้วยกันแต่ อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าเชี่ยวชาญเป็นครูอะไรอย่างนี้คือคงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเลี้ยงแล้วรักเราไปพร้อมกันได้เลยค่ะไปโตไปด้วยกันได้ใช่
คือเหมือนเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนปรึกษากัน
เป็นครอบครัวได้เลยว่าแบบอยากคุยอยากเพาะเมล็ดอยากลองเพาะเมล็ดอยากแบบบางคนแบบอาจจะแบบไม่ได้มีแบบเงินอะไรหรืออย่างเงี้ยนะคะบอกโอได้เลยแล้วก็มาเอาเมล็ดลองไปเพาะกันดูค่ะโอมีความรู้สึกว่าถ้าโอเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้อะไรเงี้ยโอยินดีมากเลยค่ะเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลย